สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคนมันกับโผสนางพาแสบคือเก่าเด้อพี่น้อง น้องมิวสบายดีแล้วไหมลูก
สบายดีจ้าพี่น้อง
วันนี้มีข่าวดีจะมาบอกพี่น้อง <laughs> ก่อนอื่นสนางก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ขอบคุณแม่ๆหลายๆที่ฝากเงินมาให้สาวนาง อุปถัมภ์สาวนางตลอด แล้วก็ขอให้แม่ให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงเจริญรุ่งเรืองค้าขายก็ให้ได้ คิดสิ่งใดก็ให้สิ่งนั้นเด้อแม่เด้อ ก็ให้แม่รักษาสุขภาพ แน่เด้อแม่ สนางก็ ว่าบ่ค่อยเก่งหลายปานใดพี่น้องเอ้ย ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงเด้อจ้า
เป็นแฮง จ้า
<laughs> มาบัดนี้เราก็มากินส้มกันเลยพี่น้อง
เอากินหน่อยใหญ่ เอากินแกนมัน
แกนมันบ่หรอก
เอากินแกนมันอยู่ข้างใน
หญ้าเพิ่นก็คนเข้าอยู่เด้อพี่น้อง
เขาว่าสิงามๆเนาะ
เพิ่นสิเอารถไถเข้ามา
ให้จะดูใจวะ
นี่ตากำลังขี่เข้ามา
มะม่วงเหิมพี่น้อง สุกแล้ว
สุกแต่ยังเขียวอยู่
ม่วงต้น สนางบ่ปอกกาบดอก
สุกกะจ้ำแจ่วได้บ่แม่
เขากินแกน เขากินแกนมันได้
อ่ะน้องมิว
เอาแกน
วันใหม่เพิ่นบ่เข้ากล้องแล้วพี่น้องบัดนี้ จะสิเอาแกน
เอาแกนข้างในหมวน มันหมวนอยู่
มากัน <laughs> ก็เมื่อยสุขภาพผ่อนก่อน
เนี่ยยังหน้าไม่ทำเลยเด้อ
ระวังมือ
ไปทางไหนชู ไปทางตะกร้าบ่ โอ้ย
อย่าบาดมือเจ้าลูก
งัวควายกระลูกเลย เนาะแม่เนาะ
แม่นและมึงเมื่อยนอนแหละ
เสนอกินหญ้า กินหญ้าละเมื่อกินหญ้ากะเนาะ
ทางหลังก็เกี่ยวข้าวอยู่พี่น้อง
แม่กินหญ้าแล้วก็หัน
แซวๆอยู่ เป็นหากันลง
อัมโบ แม่บอกมีใครไปหยดน้ำมันเลยเนาะ
โอ้โอ้
ไปไกลได้ลูกส้นได้งัวค่ะ
แม่เขาเห็ดแบบ มันก็เห็ดตามนำ
มา เอามาพี่น้องกินส้มนำกัน แจ่วปลาแดก
อืม
เอาล่ะ
ไม่จะปลัง
แม่อียังไปเกือบน้องแมว
ได้แล้วว่าสำนีน้อยโหลดเนาะ
อื้อหืออร่อย
อร่อยวะ
เกี่ยวข้าวตัวมันมาแล้วเด้ เกี่ยวหน้าหานั่นแล้วแล้วก็ขึ้นมาเกี่ยวอันนี้นั่นแล้วว่าแล้วแล้วได้ทำได้ก็เอา
จบ
จม
เรากินหมดเลยเราก็กินแกนมัน
เอาไม่เอาอาหารเบิ้ง
เอาเองก็ได้
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
หอน แดง
อ่ะ อันนี้หรอก
มันมีด้งบ่ทุกคน
อืออยากจะเจือจังเลย เป็นรถไถ
เป็นอาหารเป็น
<laughs>
เอ้ย
เมื่อวานอีตายังถ่วงเลยตีลูกเคยเขายังถ่วง
พักผ่อนมา บ่ได้เด้อไป
ยาไปเกี่ยวทันแล้วแล้วก็มาเกี่ยวตัวนี้
อย่าขานไปเด้
ลูกเขาแบบอีกก่อน แม่บ่ได้แกง
อืม
ได้บังคับเราได้มันกินหยาแล้ว
อืม เห็นมันได้หรอกส้นนะ
เจือดมันยาวป่ะแม่
อืม
มันมาใกล้ก็ได้ป่ะแม่
ยาก
แม่เจือดมันยาวมันมาใกล้ก็ได้ป่ะ มันเห็นบ่เฮานี่
เพิ่งหมดคน
สมรอบบ่ายพี่น้อง มองกระซ้อแบบนี้ มองกระซ้อนี่สมแบบนี้ กินสมๆมันๆหวานๆมองต้น
ถ้าปาดนี่
ลูกปัดยัง
ปาดนี่ ปาดกา
อ้าว ปัดกาบ โอ้ นางมิวเอื้อมขอโทษขออภัยหลายพี่น้อง อ่ะ ก็
คือสิแซ่บ
ต้ม ต้นนี้
ปาดเพชรแล้วนะเอามันจึงมาสุก
หนาๆหรือบางๆ
บักวาง
<laughs>
ถ้าไปเห็ดเกลือก่อน เขาจะเอามาจำน้ำบัดมวนจม
แม่ สมีดบาดมือนี่
แม่ให้ฮอล่าเด้อ
คักอีหลี
เห็นบ่ ฮะ ไม่เห็นไหนนี่เอ้า
เอาตัวนี้ก็ได้
อืม อืม ครับ
แม่ช่วยเพื่อนจีจำแจ่วกับเกลือ เขาจะจำกับเกลือนี่แม่
ไม่จู้บ่บักเสือ จู้บ่เสือ เฮือนอยู่สวรรค์ดอกเขาเฮียนอำเภอ ทางข้างเฮือนนั่นน่ะเด้
สมจบพี่น้อง
แม่มาล้างถ้วยให้แม่
ทางข้างเฮือนหมู่
คลิปนี้สาวนางก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้า พี่น้องอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามในช่องสาวนางพาแซมเด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามช่องสาวนางพาแซมเด้อจ้า บ๊ายบาย